แท้แท้แน่นอนคืออะไรรู้ไหมเงินเดือนก็700บาทอันนี้ต้องไปหาลำไพ้ด้วยการไปปลาใสวันละสามร้อยบางวันโดน3ามเวทีเวทีวละร้อบาทนางสาวแพททองทานชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีทรัพย์สินของตนเองและคู่สมรส13,993ล้านบาทะครับผู้ชมดูหน้าจอนี้เราดับตัวเลกดับศูนย์ไม่ถูกเลยนะคะมาทีไรใครจนๆอยู่ต้องรวยแน่ มาทีใดคนจนจนอยู่ต้องรวยรวยยังไงครับมันก็แปลกดีเพราะตอนนี้พักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยู่แล้วด้วยคนจนจนยังไม่รวยเลยครับสนับสนุนคลิปโดยโมเดนเฟอร์นิเจอร์ผู้ผลิตสินค้าพลาสติกค,คุณภาพนกบงาของแท้ต้องโมเดิร์ เนี่ยค่ะทุกทุกคนคะ่ะเนี่ยดูสิมันดีมากๆเลยอะ่ะทุกทุคนคะ่ะยังไม่พอตรงนี้เขามียางกันลื่นให้ด้วยนะทุกทุคนนี่แบบนี้เลยคะ่ะเป็นการพูดที่รู้สึกตื่นเต้นมากที่สุดเพราะถูกคาดหวังว่าพรุ่งนี้หุ้ต้องขึ้น <c oughs> เงินเดือนก็700บาทอันนี้ต้องไปหาลำไพ่ด้วยการไปปลาใสวันละ300บางวันโดนสเวทีเวทีละร้อบาท บ่ขี่ตัวบ่ขี่คานทำงานนะแล้วเก็